โคตรน่ารับประทาน วันนี้อยู่กับเนื้อโคขุนติดมัน แต่ว่ามีให้ดูอย่างเดียวนะ ไม่สามารถกดตะกร้าสั่งซื้อได้ เนื่องจากผู้ติดตามยังไม่ถึง 1,000 เอาเป็นว่าวันนี้ก็ดูแบบเรียกน้ำย่อยไปก่อนละกันนะ ผมได้ทำการเอาน้ำมันที่ทอดเนื้อมาผสมกับพริกน้ำปลาสูตรของผมเอง แล้วหลังจากนั้นก็นำไปคลุกข้าว ราดไข่แดง อื้อหือ โคตรน่ารับประทาน